สวัสดีครับผม น้ำหยด น้ำหยดแล้วครับ นี่นะครับ โน้มครับ ก็ผมโน้ม โน้มอย่างเดียวครับ นี่นะครับ กิ่งโน้มเก็บมันออกมานะครับ นี่ออกมาเป็นกิ่งใหญ่แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ผมไม่ตัดครับ นี่เลยครับ ออกมาครับ นี่ครับ นี่หลังจากที่โน้มไปนะครับ ไม่ใช่นานนี่ครับ บางคนบางท่านก็ว่าโน้มต้นไม่ดีใบเหลือง บางคนก็ว่าโน้มต้นใบไม่ค่อยแตกนะครับ ผมว่ามันอยู่แก่การดูแลมากกว่าครับ มันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ ก็ผมไม่ตัดยอด ผมทำแบบนี้นะครับ นี่ที่เสียบข้างนะครับ แผลสมานกันดีเดียวนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แตกยอด แตกปางออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ที่ว่ามันไม่ดีนะครับ โน้มกิ่งโน้มต้นนะครับ แลก่อนครับ ดีไม่ดีครับ ลมพัดอย่างแรงเลย ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม